บ้านอิงหิมะตกวันนี้นะคะ หนาว อันนี้สี่แยกตรงที่ตอนนั้นซากุระบานนะคะ อิงลงทุนปั่นจักรยานออกมานอกบ้านเลยนะคะ เหียนเลยล่ะ หิมะ หิมะตกปีแรก เอ่อครั้งแรกของปี เขาบอกว่าให้เอาปากงับกินหิมะแล้วจะโชคดี เอาปากงับกินหิมะแล้วกลั้นใจอย่างเงี้ย แล้วจะโชคดีนะคะ อิงก็ทำแล้ว บ๊ายบายนะคะ เข้าบ้านก่อน เอามาขี่จักรยานตอนหิมะตกนะคะ ถ่ายคลิปส่งไปให้มามีดูค่ะ ถ่ายคลิปส่งไปให้ มามีดูแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเฟซนะคะ หนาว หนาวคงหนาว หนาวใช่ไหม อันนี้ตรงริมคลองที่หิมที่ซากุระบานนะคะ พี่จะฟังหน่อย น้ำอ้อยครวญเพลง เพลงรักเก่า สวนแตงบ้านเรา โศกเศร้า ลมหนาวก็นั้น ยิ่งแย่ แห้งแล้งไรแตงไม่มีคนทำ หนาวกาย หนาวกาย ใจช้ำ พี่เอ๋ยใจดำ ลืมคำมั่นสัญญา น้องคงหนาวอยู่ ใช่ไหม พี่ จึงไม่กลับคืนบ้านนะ สาวสวนแตงสิ้นแรงทำไร อะไรหา โอ้พี่จ๋ากลับมาอย่า ลืม อย่าลืม อย่าลืม เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาวาลาบิไปเล่นบนดาดฟ้าดีกว่า แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย